เฮ้ยการแทรกสอดของคลื่นคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ ไปถามไกด์กันไหม
ไปดิ
มามาเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง การแทรกสอดของคลื่นเนี่ยคือ ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคลื่นสองคลื่นหรือมากกว่าซ้อนทับกัน และทำให้เกิดรูปแบบคลื่นใหม่ โดยผลลัพธ์ที่ได้จะขึ้นอยู่กับเฟสของคลื่นที่มาซ้อนทับกัน พอจะเข้าใจไหมถ้ายังงงอยู่ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดู การแทรกสอดของคลื่นมีสองประเภทหลักๆ หนึ่ง การแทรกสอดแบบเสริม สอง การแทรกสอดแบบหักล้าง นี่เนี่ยเราเพิ่งรู้มาว่ามีครูฟิสิกส์อยู่บนเรือเราตั้งสองคนเนี่ย งั้นขอเชิญมาอธิบายการแทรกสอดของคลื่นทั้งแบบเสริมและแบบหักล้างกันเลยดีกว่า ว่าเป็นยังไง
เกิดเมื่อคลื่นทั้งสองคลื่นมีการกระจัดไปทางทิศทางตรงกันข้ามกัน เคลื่อนที่มาพบกัน เช่น สันคลื่นกับท้องคลื่น หรือท้องคลื่นกับสันคลื่น คลื่นทั้งสองจะรวมกันทำให้การกระจัดลัพธ์ ณ ตำแหน่งและเวลาหนึ่งมีขนาดน้อยกว่าการกระจัดเดิมของคลื่นแต่ละคลื่น โดยการกระจัดรวมหาได้จากผลต่างของการกระจัดของคลื่นทั้งสอง ณ ตำแหน่งและเวลานั้นๆ เมื่อคลื่นทั้งสองเคลื่อนที่ผ่านพ้นกันไปแล้ว คลื่นแต่ละคลื่นจะยังคงมีลักษณะเหมือนเดิม และเคลื่อนที่ไปในทิศทางเดิมค่ะ
สอง การรวมแบบหักล้าง ซึ่งเกิดจากส่วนที่เป็นสันคลื่นพบกับส่วนที่เป็นท้องคลื่น เรียกตำแหน่งนี้ว่า บับ
หลักการซ้อนคลื่น ซูเปอร์โพสิชัน คลื่นที่ตรงข้ามเฟส ผลรวมแอมพลิจูดลดลง ยอดคลื่นเจอท้องคลื่นหักล้างกัน ตัวอย่างในชีวิตจริง สีคล้ำบนฟิล์มฟองสบู่ น้ำมันบนพื้นน้ำ เกิดจากแสงแทรกสอดแบบหักล้าง เสียงเงียบจากหูฟังตัดเสียงรบกวน Noise Cancel Headphone หูฟังปล่อยคลื่นเสียงตรงข้ามเฟสกับเสียงรบกวนหักล้างกัน จุดน้ำเรียบบนผิวน้ำที่คลื่นสองลูกชนกัน เกิดจากยอดคลื่นกับท้องคลื่นมาชนกันพอดี
หลักการซ้อนคลื่น บอกว่า ผลรวมแอมพลิจูดเท่ากับผลรวมของแอมพลิจูดคลื่นแต่ละตัวที่มาถึงพร้อมกัน ถ้ายอดคลื่นเจอยอดคลื่น ท้องคลื่นเจอท้องคลื่น แอมพลิจูดผลรวมใหญ่ขึ้น ตัวอย่างในชีวิตจริง แถบสว่างในยางดับเบิลสตีล ฟิล์มสบู่ สีสดตรงบริเวณแทรกสอดสร้างสรรค์ เสียงในคอนเสิร์ต จุดเสียงดังมากกว่าจุดอื่น
แทรกสอด คือ ลวดลายจากการบวกและลบกันของคลื่น ซึ่งการแทรกสอดไม่ได้มีแค่ยอดตรงยอดเป็นสว่าง หรือ ยอดตรงท้องเป็นมืดเท่านั้น แต่จริงๆ แล้วมันคือการรวมกันของคลื่นแบบเวกเตอร์ และคลื่นคือการสั่นที่มีแอมพลิจูดและเฟส และผลรวมของคลื่นก็คือผลรวมเวกเตอร์ของการสั่น ดังนั้นผลก็คือลวดลาย หรือ Interference pattern ซึ่งเกิดจากความต่างเฟสในแต่ละตำแหน่งนั่นเอง
การแทรกสอด เท่ากับ ผลของคลื่นซ้อนกันตามเฟส เฟสเป็นตัวกำหนดจุดเสริมหรือหักล้าง ต้องใช้แหล่งกำเนิดเชิงเดียวกัน และใช้ได้กับคลื่นทุกชนิด เช่น คลื่นแสง คลื่นเสียง คลื่นน้ำ คลื่นควอนตัม การแทรกสอดหลายแหล่ง คือ รูปแบบที่คมขึ้น หรือเรียกว่าแผ่นเกรตติ้ง
การแทรกสอดหลายช่อง เช่น แผ่นเกรติ้ง ดิเฟลกชันเกรติ้ง หลายช่อง รูปแบบแถบแคบคมสว่างมาก จุดเสียงดัง แทรกสอดสร้างสรรค์ จุดเสียงเงียบ แทรกสอดทำลาย ใช้หลักนี้ในลำโพงตัดเสียงรบกวน สร้างคลื่นตรงข้ามเฟส
เก้า การแทรกสอดในคลื่นน้ำ หยดน้ำสองจุดในบ่อ วงคลื่นซ้อนกัน เกิดลาย จุดสูงต่ำ แทรกสอดสร้างสรรค์ทำลาย
อิเล็กตรอนเดี่ยว ๆ ผ่านสองช่องเกิดลายแทรกสอด แสดงว่าความน่าจะเป็นเองก็แทรกสอดได้
เรามาดูความหมายของแต่ละตัวกันนะครับ เดลต้า L คือความต่างของทางเดินคลื่น แลมดาคือความยาวคลื่น N คือลำดับของแถบ ซึ่งเลขศูนย์จะเป็นศูนย์กลาง เรามาสรุปกันสั้นๆกันนะครับ สูตรเสริม เดลต้า L เท่ากับ N แลมดา สูตรหักล้าง เดลต้า L เท่ากับ N บวกหนึ่งส่วนสองคูณด้วยแลมดานะครับ